สวัสดีค่ะ กรมสวัสดิการทหารบก ขอเชิญชวนกำลังพลกองทัพบก และผู้ที่สนใจทุกท่าน ร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้เหล่านักกีฬาจากทั่วภูมิภาคต่างๆ ในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการแข่งขันกีฬาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้จะประกอบไปด้วยกีฬา สิบหก ประเภท ได้แก่ เปตอง เทนนิส มวยสากลสมัครเล่น มวยไทยสมัครเล่น ฟุตซอล ว่ายน้ำ ฟุตบอล ตะกร้อลอดห่วง เซปักตะกร้อ กอล์ฟ ปัญจกีฬาทหาร แบดมินตัน เพาะกายและฟิตเนส หมากรุกไทย ยิงปืน และกีฬาวิ่งเทรล สำหรับสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาจะจัดขึ้นณ กรมการทหารช่าง ศูนย์การทหารราบ และกองพลทหารราบที่ เก้า ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์และให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ